สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนักเรียนบอกวันนี้วัน อังคารวันอังคารที่ 6 วันอังคารหนูก็ต้องเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยถึง2 ชั่วโมงเลยเมื่อเช้านี้คุณครูนันทริกาบอกว่าพยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัว โอ้โหวันนี้ปลายทาง ห้องคุณครูเองคุณครูจรุนรักอยู่ที่ปลายทางเด็กๆตอบเสียงดังเลยว่าพยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัว แบ่งออกเป็นกี่หมู่ อักษร กลาง อักษรกลางของเรามีกี่ตัว9 ตัวค่ะอักษรกลาง ขอโทษค่ะอักษรกลางนั้น9ตัวอักษรสูง11ตัวอักษรต่ำ ใช่แล้วอักษรต่ำ24ตัวเมื่อเช้านี้คุณครูนันทริกาให้หมดแล้ว24ตัวจำได้กี่ตัวเอ่ย จำได้กี่ตัว24ตัวเลยอ้าวสิรินันท์บอกจำได้24ตัวเลยอักษรต่ำ อุ๊ยกลุ่มที่หนึ่งฟังสิรินันท์ให้ดีนะคะตัวแรกตัวอะไร คอควายต่อไป คอคน งองู อ้าวเห็นไหมคะสิรินันท์บอกจำได้24ตัวสิรินันท์ยังจำไม่หมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณครูนั้น เยี่ยมมากมีชอช้างด้วย เอาละตอนนี้ คุณครูให้เด็กๆนั้นทบทวนอยู่ในใจก่อน24ตัวใครจำได้ มากที่สุด เตรียมไว้นะเตรียมไว้ เอาเตรียมไว้เลยต่อเต่าผิดแล้วผิดแล้วครับต่อเต่าอยู่ในอักษร กลาง เอาละค่ะตอนนี้มาเคลื่อนไหวกับเสียงเพลงโดยไม่ให้เด็กๆนั้นหลับก่อนค่ะยืนขึ้นเลย พร้อมไหมคะ กลุ่มที่สองพร้อมนักเรียนปลายทางแต่กลุ่มที่หนึ่งไม่พร้อมแน่เลย อ้าวหัวหน้าห้องอายแล้วกสิดิตบอกว่าเพื่อนๆเร็วๆหน่อยสิ อายกลุ่มที่สองนะ อ้าวรุ่งรัตน์หัวเราะแล้ว เวียงแขนแรงๆจะได้ไม่ง่วงนอนไม่ซ่อนตาดำเพราะชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมง บ่ายแล้วนั่นเอง
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนอ ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอ
กระดึกกระดึกไป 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 กระดึกดึกไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึกกระดึกกระดึกดึกดึกกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึก ตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอกระดึกกระดึกไป กระดึกกระดึกไป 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 กระดึกดึกไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึกกระดึกกระดึกดึกดึกกระดึกกระดึกกระดึกดึกดึก
ตบมือให้ตัวเองดังๆเลย โอ้ยไม่ดังเลยค่ะดังๆเลย เยี่ยมมาก